สวัสดีครับ วันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี สำหรับวันนี้จะเป็นยี่ห้อALTRONครับ อาการคือ เปิดขึ้นแล้วจะมีแสงแวบหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเปิดทดลองดูเสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กแล้วก็จะมีไฟ จะมีไฟนี่ครับ ขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกด power กด power แล้ว นะ เห็นไหมครับจะเห็นแสงแวบหนึ่งครับเดี๋ยว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ดูอีกทีนะอาจจะดูไม่ทันนะ คอยดูครับ แสงแวบแล้วจะเห็นเป็น โลโก้อยู่ล่างๆอยู่ข้างในครับ อาการลักษณะอย่างนี้คือ จากการวิเคราะห์ของช่างแล้ว ก็น่าจะเป็นที่หลอดแบ็คไลท์เสียครับ สำหรับรุ่นนี้ หลอดแบ็คไลท์น่ะจะมีสองรุ่นด้วยกันนะครับที่ใช้คือ เป็นรุ่น8 เส้นแล้วก็9 เส้นนะครับถ้า8 เส้นนี่จะมี4 ดวงครับแต่ถ้า9 เส้นแล้วจะมี5 ดวงครับแต่ละเส้นนะครับวิธีสังเกตง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีสังเกต ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีสังเกตว่าของเรามันเป็นรุ่นไหนนะครับก็ ให้ดูรอยนะฮะน็อตนะฮะเห็นไหมครับ ที่เขายึดแต่ละแถวไว้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ แล้วก็นับไปตาม แนวนี้แหละครับนี่นับดูฮะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น9 แถวนะครับเนี่ย วิธีถ้าเป็น8เราก็จะนับเห็น8นะแต่นี้มัน9นะเนี่ย ให้ดูไอ้รูน็อตดีๆนะฮะนี่เวลาเราจะ ซื้อของ เราต้องดูว่าของเรามันกี่แถวถ้าเราไป สั่งมาเป็น8 แถวนี่จะ บางร้านเขาไม่ให้คืนนะเราจะเสียตังค์ฟรีนะครับเนี่ยให้สังเกตตัวยึดน็อตเนี่ยเนี่ย แถวนี้อยู่ด้านบนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารื้อออกมาดูด้วยกันว่า มันเสียจริงไหมเสียกี่แถวการเสียเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับ หลังจากที่เราถอดฝาหลังออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นไหมครับ ก็จะเห็นชุดจ่ายไฟ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเห็นชุดนี้ ชุดนี้คือเป็นชุด ขับแบ็คไลท์นะครับเนี่ย มันจะเป็นวงจร3ชุดด้วยกันนะครับ คือชุดนี้บวกนี่จะถึงกันหมดเนี่ย อันนี้จะถึงกันหมดแต่ตัวนี้ก็จะแยกขับคนละ อาจจะเป็นชุดละ3 แถวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูว่ามีไฟออกมาไหม ก็วัดดูเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้คือมันถึงกันอยู่แล้วครับ สีแดงเนี่ย ตัวสีแดงนี่คือมันจะเป็นชุดเดียวครับ รุ่นนี้ครับ คือวงจร supply รุ่นนี้จะใช้เยอะครับเป็นพวก Philips Acoustics ก็ใช้เยอะครับ จะเป็นวงจรลักษณะเดียวกันครับ แล้วก็ตั้งสัก250โวลต์ฮะ บวกก็คือสีแดงใส่เข้าไปเลยนะครับ ลบก็สีขาวเราก็วัดดูเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ จับไว้นะครับ แล้วคอยดูมิเตอร์นะ ดูว่า มันจะมีไฟออกมาไหม นะ วันนี้เปิด เปิดแล้ว คอยดูนะดูขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ผมตั้ง250ขึ้นมาก็จะได้ประมาณนะ ดูว่ามันได้ขึ้นมาได้ประมาณเท่าไหร่นะ ขึ้นมานี้ก็คือประมาณ75โวลต์นะ75แล้วก็สวิงลง เพราะว่า ให้สังเกตหลอดฮะหลอดจะกระพริบอยู่ใช่ไหมครับ นะจะให้สังเกตหลอดฮะ ดูว่ามันจะกระพริบขึ้นมาไหม เห็นไหมแวบหนึ่งฮะนี่ฮะ จุดนี้แวบหนึ่งก็คือ ถ้ามีหลอดใดหลอดหนึ่งขาดนี่เครื่องจะโปรเทคทันทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อดูว่า หลอดนี่ขาดกี่หลอดนะฮะถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการรื้อก็ไม่ยากฮะ การรื้อก็คือต้องถอด ชุดลำโพง ก็เอาชุดลำโพงนี้ออกไปก่อนนะ ก็ถอดสายลำโพงนะฮะ ออกไปเก็บไว้ก่อนนะ ส่วนด้านนี้ก็ ทำเหมือนกันครับ ถอดสายก็กดออกเลยฮะ ง่ายๆครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ถอดนะฮะ เนี่ยถอดตัวยึด ตัวนี้ เนี่ย ทั้งสอง ด้านเลยนะฮะตัวนี้ ให้ถอดออกเลย สำหรับขั้นตอนต่อไปก็ให้จะมีน็อตยึดอยู่ตัวนี้ฮะ จะมีน็อตยึดอยู่ใช่ไหมครับนี่ฮะ นี่ อยู่ทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะฮะเดี๋ยวถอด ออกให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ ให้ถอดสายแพรออกนะ ให้ถอดสายแพรออก สายแพร เพราะว่าเราจะเอาทีบาร์ออกมาก่อนนะ เนี่ยมันจะมีล็อกเห็นไหมครับมันจะมี นี้ก็ แค่ ปลดตัวนี้ออกมาแล้วมันจะมีเห็นไหมครับมันจะติดกาว เราก็แกะออกตัวนี้ออกก่อนแล้ว เนี่ย ให้เอาออกขึ้นมาเลย เนี่ย เนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ทั้งสองด้านนะนี่ด้วย ออกจากร่องนี้เอาออก โอเคเนี่ย พอเราถอดตัวนี้มามันจะให้สังเกตจะมี น็อตยึดอยู่ตรง นี้ฮะ ยึดขอบจอตัวนี้ฮะ อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะเนี่ยอยู่ ด้านล่างเนี่ย เนี่ยเราก็ถอดออกก่อนนะ นี่ นี่ตัวหนึ่งฮะ พอออกหมดแล้วก็ อาจจะมี3ตัวแค่นั้นนะ แล้วก็ใช้ไขควงแบนเล็กๆนะ เนี่ยเตรียมมันไว้ออกเนี่ย มันจะหลุดออกจากกันแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะ เนี่ยมันจะหลุดแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็เราก็พลิกด้านหน้าขึ้นมาเลยนะครับ พอเราพลิกด้านหน้าขึ้นมานั่นเนี่ย นี่แล้วก็ เนี่ย ใช้ไขควง เล็กๆเหมือนเดิมครับ นี่ครับแค่จอ นี่ฮะแค่ค่อยๆนะ เนี่ย ก็ ระวังนิดนึงนะ ค่อยแคะออกมานะ ขั้นตอนต่อไปก็ยกจอออกนะเนี่ย นี่ก็ยกจอค่อยๆยกนะครับ ยกจอขึ้นดูว่ามันติดตรงไหนบ้างนะครับ ค่อยๆยกครับ โอเค เดี๋ยวก็ต้องไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ถอดขอบพลาสติกดำตัวนี้ขึ้นทั้ง4ด้านครับมันจะมีล็อกอยู่นี่ครับ จะมีล็อกเหมือนกันนะนี่ฮะ กดขึ้นอย่างนี้นะเนี่ย ขึ้นนะ มันจะขึ้นมานะ เนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ยกออกทั้ง4ด้านเลยนะครับ พอยกออกก็จะเจอนะฮะแผ่นกรองนี้แล้วก็ยกแผ่น กรองตัวนี้ออกมา ไปเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กดู ว่ามันเป็นแบบไหนครับมันมีหลอดไหนไม่ติดบ้างนะครับเดี๋ยว ดูก่อน เสียบปลั๊ก ทีก็เปิด ออนดูนะ สังเกต เห็นไหมครับสังเกตว่ามันจะติด อยู่ ซีกเดียวครับ เอาอีกทีฮะ มันจะติดจาก6แถวนี้นะครับนี่จาก มาฝั่งนี้คือ6แถว อีก3แถวนี้ไม่ติดก็แสดงว่าที่ผมบอกว่ามันมี3ชุดนะคือชุดหนึ่งมันจะขับ3แถวใช่ไหมครับ นี่1จะขับ1 2 3นี่นะนี่ ส่วนอีกชุดหนึ่งนี่จะฝั่งนี้ จะเป็น6แถวเนี่ยมันมี9แถวนะครับ ที่ supply มันมี3ชุดที่ผมบอกว่ามันมี3ชุดนะ นี่ ก็แสดงว่ามันจะขาดฝั่ง3เส้นนี้ฮะ มันจะมีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดนะเดี๋ยวเราจะ ใช้เครื่องวัดดูดู แกะออกมาแล้วดูอีกทีฮะ เปิดให้ดูอีกที ให้สังเกตนะสามแถวนี้ ไม่ติดใช่ไหมครับ คอยดูดีฮะ ไหมครับไม่ติด แล้วก็ เดี๋ยวเราจะวัดดู เดี๋ยว นะครับ เนี่ยติดใช่ไหมครับ แต่เส้นนี้ไม่ติดนะเห็นไหมครับเนี่ยไม่ติดอย่างที่เส้นนี้ เส้นนี้ติดนะ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนออกทั้งชุดนะครับ เพราะว่าเราจะยกชุดให้ลูกค้าไปเลยเพราะว่ามันจะได้ ใช้ได้นานอีกเราก็ไม่รู้ว่าที่ยังไม่ขาดมันจะขาดตอนไหนฮะแล้วจะเปลี่ยนนี่ไหมครับมันจะเป็น9แถวครับ เนี่ยมี9เส้นนะครับ1 2 3 4 5 6 9เส้นนะครับให้เราสังเกตน็อตนะฮะที่ยึดน็อตนะครับเวลานับนะครับ นี่ถอดเลยครับ นี่คือหลอดที่เราจะมาใส่ใหม่ถ้ามัน9แถวด้วยกันนะครับนะครับ เราก็จะติด กาวสองหน้าด้วยนะครับมันจะได้แน่นระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ติดกาวสองหน้าทุก เส้นแล้วก็ใส่เลยทีนี้ ก็วางลงนะให้มันตรง เดี๋ยวนะ มันจะมีล็อกอยู่นะเนี่ยครับเนี่ย จะมีเดือยฮะนี่จะมีเดือยอยู่นี่ แล้วข้างบนก็ให้ตรงรูนะเนี่ยฮะ ข้างบนก็จะ รูนี้ก็จะตรงกับรูนี้นะ ข้างล่างก็จะเป็นเดือยนะเห็นไหมครับ จะมีเดือยอยู่นะ ก็วางลงนะ แล้วก็เลื่อนเชือดลงมานะ ทีนี้ตัวด้านบนก็จะ ตรงรูพอดีนะเห็นไหม นี่ บนก็จะตรงรูพอดีนะ ก็จะทำเหมือนกันทุกตัวทั้ง9เส้นนะ อ้าวครบทุกหลอดแล้วก็ เสียบสายเลยครับทีนี้ก็ ครบทุกอย่างแล้วก็จะเปิดทดลองดูทีนี้ก็เสียบปลั๊กเลย ดูซิว่ามันจะติดไหม โอเคเสียบแล้ว ทีนี้ก็ ออน นะครับติดครบทุกหลอดแล้วเห็นไหมครับ โอเคเป็นใช้ได้ครับเดี๋ยวเราจะประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆเข้าไป โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดทดลองดู เดี๋ยวเปิดทดลองดูแสงมันครับว่ามัน ผิดปกติไหม โอเค แสงกระจายได้ดีมากครับโอเคเดี๋ยว เราก็จะประกอบจอเข้าไปทีนี้ ขั้นตอนนี้คือต้อง ระวังอย่างมากเลย เดี๋ยว ถอดปลั๊กก่อนโอเค การวางจอก็ต้องระวังครับ ขั้นตอนนี้คือ ระวังขั้นสูงสุดเลยนะครับต้องระวัง พอวางแล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยครับ โอเคเอามือลูบดู ว่ามันติดขัดตรงไหนบ้างครับ โอเค ใช้มือลูบดูเบาๆครับ โอเค ก็ประกอบส่วนนี้เข้าไป ให้มันเข้าล็อกนะครับจะเข้าล็อก ให้เข้าล็อก สุดท้าย โอเค นี่ก็ ใส่สายแพร ทดลองดู เดี๋ยวเราจะเสียบทดลองดูทีนี้ เสียบปลั๊กแล้วก็ power โอเคครับตอนนี้ขึ้น มีโลโก้ขึ้นแล้ว ALTRON Smart TV 4K แล้ว ก็ โอเคครับก็ ใช้ได้เป็นปกติแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ประกอบทุกส่วนเข้าไปแล้วจะเปิดทดลองดูว่าภาพสีสันมันเป็นยังไงครับมาเนี่ย ตอนนี้เราก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างครับเดี๋ยวเราจะเสียบทดลองดูภาพเสียงดูว่าเป็นยังไงเสียบปลั๊ก นะ กด power ขึ้นแล้วตอนนี้ เดี๋ยว มีภาพมีเสียงแล้ว ก็มีภาพมีเสียงเป็นปกติแล้วครับ ก็สรุป ตัวเสียได้เลยว่าได้เปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์ออก1ชุดครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็น รุ่น5ดวงนะครับนี่จะมี5ดวง จะมีอยู่9แถวครับเวลาเราสั่งเราต้องละเอียดนิดนึงว่าเพราะว่ารุ่นนี้มันจะใช้อยู่2แบบคือแบบ8แถวและ9แถวนะครับเราต้อง ให้นับน็อต ดูที่ผม แนะนำตอนต้นคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ